เนื้อหมูบดครึ่งกิโลพี่น้อง ไม่ติดมันค่ะ รสดีพี่น้อง ช้อนหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำตาลช้อนหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งพี่น้องค่ะ จ้ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนแกงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เกลือครึ่งช้อนชา พริกไทยตามชอบเด้อพี่น้อง ใส่น้ำเปล่า 80 มิลลิลิตร ml ผงฟู 2 ช้อนชาจ้ะ คั้นส่วนผสมให้เข้ากันพี่น้องค่ะ คั้นนานๆเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่เครื่องปั่นพี่น้อง คั้นจนว่าเหนียวตึงๆ พุ้นเด้อจ้ะ เหนียวตึงๆ ดีๆ เด้อพี่น้องจ้ะ พอคั้นเสร็จแล้วค่ะ พักใส่ตู้เย็นไว้ 2 ชั่วโมงเด้อค่ะ เฮาจั่งมาปั้นลูกชิ้นเด้อค่ะพี่น้อง
มาค่ะ มาปั้นลูกชิ้นค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งน้ำไว้บ่ให้น้ำเดือดนะคะ ถ้าน้ำเดือดลูกชิ้นเฮาสิแตกค่ะพี่น้อง น้ำพออุ่นๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดมักลูกใหญ่ก็กำใหญ่จ้ะ ผู้ใดมักลูกน้อยก็กำน้อย แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ ถ้ามันลอยขึ้นทุกลูกแล้วก็แสดงว่ามันสุกแล้วค่ะพี่น้อง ตักผักใส่น้ำเย็นไว้ค่ะ น้ำแข็งเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็หากระชอนมาใส่ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินมื้อแลงค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง